แคร์ความคิดของคนอื่นทำไมถึงทุกข์แล้วจะมีวิธีแก้ยังไงนะคะ ครูไนซ์นะคะ มีคำตอบให้กับคุณค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ คุณจะต้องหยุดคิดนะคะ เรื่องที่คนอื่นคิดหรือพูดยังไงกับคุณ เหมือนกับคุณนะคะ พยายามตอบคำถามที่ไม่มีวันหาคำตอบได้ค่ะ คุณไม่มีทางรู้ค่ะว่าคนอื่นเขาพูดหรือคิดกับคุณแบบใดกันแน่นะคะ เขาอาจจะพูดแบบนี้ เขาอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเราหาคำตอบแบบนี้นะคะ เราจะวนอยู่ที่เดิมซ้ำๆ เราจะกลับมาอยู่จุดเดิมซ้ำๆ แล้วเราก็จะไม่มีความสุขนะคะ ดังนั้นให้ปล่อยวางนะคะ แล้วก็หยุดคิดถึงว่าคนอื่นเขาคิดยังไงกับเราค่ะ คุณอาจจะออกไปทำอะไรที่คุณชอบนะคะ อาจจะไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆ เพื่อให้ลืมนะคะ ความคิดตรงนั้นออกไปนะคะ ค่อยๆฝึกค่ะ ถ้าคุณเริ่มทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ หันมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ แคร์ความคิดคนอื่นน้อยลง คุณจะแคร์ตัวเองมากขึ้นค่ะ และในทางกลับกันค่ะ ถ้าคุณแคร์ความคิดของคนอื่นมากจนเกินไป คุณอาจจะสูญเสียตัวตน และอาจจะสูญเสียเวลาชีวิตของคุณนะคะ เพราะคุณจะเอาเวลาเนี่ยมัวแต่ไปคิดซ้ำๆนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับเรา เขาทำแบบนี้หมายความว่ายังไงนะคะ ทางที่ดีที่สุดก็คือปล่อยวางออกไปทำในสิ่งที่คุณรัก ทำในสิ่งที่คุณชอบ อะไรที่คุณทำแล้วไม่ได้เดือดร้อนใครนะคะ ให้คุณจงมีความสุขและภูมิใจในตัวของคุณ และเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณนะคะ เอาใจไปผูกไว้กับคนอื่น น้อยแค่ไหน ใจจะอยู่กับคุณมากเท่านั้น นั่นหมายความว่าคุณจะเริ่มรักตัวเองนะคะ ใส่ใจตัวเอง แล้วหันนะคะ มาดูแลตัวเองมากขึ้นทั้งกายและใจค่ะ อย่าสนใจค่ะ ถ้าความคิดเหล่านั้นนะคะ ไม่ได้ทำให้คุณพัฒนาตัวเองขึ้น ไม่ได้ทำให้คุณดีขึ้น ไม่ต้องเก็บมาคิดค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นคำพูดนะคะ หรือเป็นคำแนะนำที่จะทำให้คุณดีขึ้นนะคะ หรือเป็นคำแนะนำดีๆ เราก็เก็บไว้พิจารณานะคะ แล้วก็อาจจะมาพัฒนาตัวเองก็ได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่คุณอาอยากฝากไว้นะคะ การที่คนอื่นเขาคิดต่างกับเรา ไม่ได้หมายความว่าเขาผิดนะคะ หรือเขาไม่ดี บางทีนะคะ การที่เขาพูดหรือคิดต่างกับเรามาจากประสบการณ์ของแต่ละบุคคลไป เขาอาจจะเคยเจอแบบนี้ เขาก็เลยพูดและคิดแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ปล่อยใจให้สบาย คิดว่าทุกๆคนนะคะ ร้อยพ่อพันแม่ต่างครอบครัว ขนาดครอบครัวเดียวกัน ก็ยังมีความคิดที่ต่างกันเลยนะคะ ดังนั้นอย่าเก็บคำพูดของคนบางคนนะคะ มาคิดจนทำให้คุณต้องทุกข์ค่ะ ตอนที่คุณนะคะ คิดมากเขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่าเขาเคยพูดยังไงกับคุณ ดังนั้นมีความสุขดีกว่าค่ะ มีความสุขทำอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณรักและมีความสุข ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีและมีความสุขนะคะ และท่านใดนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดจิตวิทยา ความรักความสัมพันธ์และความสำเร็จนะคะ กดติดตามครูไนซ์นะคะได้ที่ YouTube Channel นะคะ TikTok Facebook Instagram นะคะ ชื่อครูไนซ์ไกด์ความรักค่ะ ใช้ชื่อเดียวกันหาได้เลยค่ะ กดติดตามจะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปดีๆ มีประโยชน์แบบนี้นะคะ แล้วเจอครูไนซ์คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ